เป็นงานปาร์ตี้ฮาโลวีนที่สวยจริงๆเลย ฉันมั่นใจว่าเพื่อนๆกำลังมากันแล้ว โอ้ไม่แผ่นดินไหว นายต้องออกจากอุโมงค์ ทอมสร้างเครื่องมือไล่ผีหน่อย จะแต่งชุดให้เจอรี่งั้นเหรอ เยี่ยมเจอรี่เจ้าแวมไพร์จะช่วยไล่ผีออกไป โอ้ไม่เจอรี่กำลังจะชนผนัง ว้าวสมเป็นแวมไพร์จริงๆเลย โอ้โอ้เจ้าผีสู้แวมไพร์ไม่ได้เลย โอ้ไม่ ผีกำลังวิ่งไปหานายแล้ว อ๋อปืนโฟม โอ้แดนมันเป็นชุดฮาโลวีนของนายเองเหรอ เจอรี่ตอนนี้หยุดได้แล้ว ทอมระวังปืนรังสีที่ใช้แต่งตัวด้วย โอ้โอ้เพิ่มปัญหาไปอีก โอ้โอ้พวกเขาร่วมทีมกันแล้ว ทอมนายจะทำยังไง เป็นความคิดที่ดีมันจะทำให้แวมไพร์ช้าลงแต่ใช้กับผีไม่ได้ โอ้ไม่กระสุนโฟมหมดแล้ว สร้างเครื่องมือใหม่เร็ว รังสีแห่งความรัก มันได้ผล ว่าแต่เจ้าผีล่ะ ทอม รังสีแห่งความรักเปลี่ยนพวกเขาไปแล้ว ว้าว อนุภาคแห่งความรักทำให้ชุดพวกนั้นหายไปแล้ว ทุกคน แครี่อยู่ที่งานปาร์ตี้นะ ปาร์ตี้ฮาโลวีนได้เริ่มขึ้นแล้ว ความรักชนะทุกอย่าง เป็นฮาโลวีนที่ตื่นเต้นจริงๆเลย เยี่ยมเลยทอม ได้กำลังใช้แม่เหล็ก สวัสดีทุกคน มีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในคาร์ซิตี้และอยากให้ทอมช่วยงั้นเหรอ ว้าว อุปกรณ์เรดาร์ ไปตามหาขุมทรัพย์กันเถอะ ขุมทรัพย์จะต้องถูกฝังที่ชายหาดที่นี่แน่ๆ
Uh-huh. Yay!
ทำได้ดีมากทอม อุปกรณ์เรดาร์ได้ผล มันจะต้องมีขุมทรัพย์ตรงนี้แน่ๆ
Hi, hey! Yay!
มันแปลกมาก ตอนนี้มันชี้ไปที่สนามแข่ง บางอย่างผิดปกติกับเครื่องเรดาร์ ต้องทำอะไรสักอย่างทอม ทุกคนหยุด เรดาร์กำลังพาเธอไปในน้ำ
Ah.
เบบี้ร็อกกี้เสียใจที่พวกเขาหาขุมทรัพย์ไม่เจอ ทอมทำอะไรหน่อย เราไม่มีทางหาขุมทรัพย์ด้วยเรดาร์เครื่องนี้แน่ๆ ไม่ต้องเสียใจทอมนายได้พยายามแล้วนายเป็นนักประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมนายจะต้องคิดออกแน่ๆ
Way! Yay! Ho ho ho!
ดีใจด้วยทุกคน ทอมประดิษฐ์แม่เหล็กนี้เพื่อพาเธอไปยังขุมทรัพย์
Ah.
นำทางไปเลยทอม
Oh.
มันพาไปที่สะพาน ขุมทรัพย์
Woo! Yay! Oh.
โอ้
Huh?
ขุมทรัพย์ของคาร์ซิตี้
Mm. Eh, eh. Oh.
ทำได้ดีมากทอมสิ่งประดิษฐ์ของนายทำสำเร็จ
Woo!
และถ้าเราเอามันไปฝังเพื่อให้คนอื่นตามหากันต่อล่ะ
Yay!
นี่เป็นจุดที่ยอดเยี่ยมในการซ่อนขุมทรัพย์
Oh.
นั่นละ มันยากในการหานอกจากว่าจะมีสิ่งประดิษฐ์แบบที่ทอมทำขึ้นมา
Woo!
สวัสดีทอม นายสร้างปราสาททรายได้สวยมากเลย
Ooh! Ha! Woo!
สวัสดีมาเล่ ระวังปราสาททรายด้วยนะ มีเหตุอะไร
<laughs>
นายอยากจะบินวนในอากาศได้อย่างร็อกกี้เหรอ
Huh. Ho ho!
ฉันคิดว่า นายมีไอเดียแล้วใช่ไหม
Hey, hey. Uh-huh.
นายอยากใช้เวทมนต์งั้นเหรอ น่าสนใจมากๆ ว้าวพรมพิเศษของอลาดินงั้นเหรอ นายกำลังจะบินได้แล้วนะมาเล่ สวัสดีร็อกกี้ มาเล่กำลังจะบินวนไปกับนายนะ เดี๋ยวก่อนมาเล่ ทอมกำลังจะอธิบายว่าพรมพิเศษมันทำงานยังไง
Hey! Hmm. Uh-oh.
ได้ผล ไหนเริ่มบินแล้ว ไหนควรรอก่อนที่จะเริ่มบินวน ทอมจะต้องแสดงวิธีการเบรกให้ดูก่อน มาเล่ นายควรช้าลงหน่อยนะ หยุดพรมพิเศษ นายกำลังจะได้รับอันตรายนะ ทอมฉันคิดว่าพรมพิเศษมันคลั่งไปแล้ว มาเล่อาจจะตกลงมา มาเล่ไม่ได้ยินนาย นายมีไอเดียที่จะช่วยมาเล่ไหม
Mm.
นายอยากจะใช้เวทมนต์อีกครั้งเหรอ โอเค งั้นลองดู
Mm-hmm. Yay!
นายจะทำอะไรกับตะเกียงเก่าๆอันนี้ทอม ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะร็อกกี้ มันคือตะเกียงวิเศษหรือเปล่า
Woo-hoo-hoo! Yay!
มันได้ผล มาเล่ปลอดภัยแล้ว
Ba ba ba.
Kasana Matata.
มันจะปลอดภัยเสมอถ้าเราทำตามคู่มือนะ
<laughs>
นายอยากจะลองบินวนอีกครั้งใช่ไหม มันคือเวทมนต์ของแท้เลย นายคือจินนี่ตอนที่ออกมาช่วยเพื่อนๆนั่นเองทอม
Ooh.
สวัสดีทอม
Leo.
แอมเบอร์ และชาร์ตพวกนายใส่สกีอยู่เหรอ
Eh eh. Mm mm mm.
เล่นสกีก็น่าสนุกอยู่หรอกนะ แต่ไหนล่ะหิมะ นายจะเล่นสกีในวันที่อากาศร้อนแบบนี้ได้ยังไง
Hey hey.
ว้าว รังสีแช่แข็ง คราวนี้นายก็สร้างเนินสกีขึ้นมาได้แล้ว ทำให้พวกเราดูหน่อยได้ไหม
Ah, da, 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 da. Hey hey hey. Uh-huh.
ทำได้ดีมาก
Ho ho. Mm-hmm. Hey hey. Hey hey. Woo. Whoa. Yay. Hmm. Woo. Ho ho ho. Woo.
คราวนี้ตานายแล้วชาร์จ
Oh, ha ha da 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 da.
โอ้ไม่นะรังสีแช่แข็ง
Ah. Ah.
แอมเบอร์กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว เราจะทำไงดี
Mm. Ha ha.
เครื่องเป่าลมร้อน
Eh eh.
เป็นความคิดที่ดีทอม
Uh-huh. Mm. Mm. Uh-huh. Mm-hmm. Mm mm mm. Ho ho ho.
ดูสิทอมรังสีแช่แข็งยังอาละวาดไปทั่วเลย
Oh.
นายต้องหยุดมันก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นน้ำแข็ง
Oi! Oh. Oh.
เย้ นายทำสำเร็จ นายหยุดรังสีแช่แข็งไว้ได้ ทำได้เยี่ยมมาก
Whoa!
นายทั้งสามเล่นสกีลงเนินกันอีกครั้งดีไหม
Hey! Oh.
สวัสดีทอม โอ้กำลังรดน้ำต้นไม้นั่นเอง สวัสดีเบบี้ เกิดอะไรขึ้น อึ๊บดูเหมือนว่าเบบี้อยากจะเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆซะแล้วล่ะ ช่วยเขาหน่อยได้ไหมทอม ปืนใยแมงมุม เยี่ยมไปเลย ได้เวลาลองพลังของเธอแล้วเบบี้สไปเดอร์
Hey.
โอ้ไม่เบบี้ร็อกกี้เกิดเวียนหัวขึ้นมาแต่เขากลัวที่จะบินลงมาช่วยเขาได้ไหมทอม ใช่แล้วมันสูงมากๆเลย
Ah.
ดูสิทอมเบบี้สไปเดอร์มีไอเดีย ไม่ต้องกลัวนะเบบี้ร็อกกี้เบบี้สไปเดอร์แมนกำลังจะช่วยเธอเองว่าแต่จะช่วยยังไงเหรอเธอจะใช้ใยแมงมุมเพื่อความปลอดภัยของเบบี้ร็อกกี้ น่าจะได้ผลนะ พร้อมไหมเบบี้ร็อกกี้ไป โอเคไหมเบบี้สไปเดอร์แมนจับเอาไว้นะ โอ้ไม่ดูเหมือนเบบี้ร็อกกี้จะมีปัญหาในการลงจอด
Mm-hmm.
ใยแมงมุมกำลังจะขาดแล้ว
Eh? Mabadada. Ho ho ho.
เกิดอะไรขึ้นเบบี้สไปเดอร์แมน
Kasana Matata.
นายคิดไม่ถึงว่ามันจะสูงขนาดนี้ใช่ไหม โอ้ไม่ปืนของนายใช้ไม่ได้แล้ว ไม่ต้องห่วงทอมจะหาทางแก้เอง
Mm. Mm. Ho ho ho.
ใบพัดเฮลิคอปเตอร์เยี่ยมไปเลย พร้อมจะบินหรือยัง ลืมตาสิเบบี้สไปเดอร์มองดูรอบๆสิ ขอบคุณนะทอม คราวนี้เบบี้สไปเดอร์แมนคงคิดให้ดีก่อนที่จะปีนสูงขนาดนี้ ทำอะไรกันอยู่ นายกำลังใช้เฮลิคอปเตอร์เพื่อช่วยวอเตอร์เอาชนะอาการเวียนหัว เห็นไหมเบบี้สไปเดอร์แมนเธอไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงในการช่วยเลย สวัสดีทอม นายกำลังเตรียมอาหารสำหรับปิกนิกในสวนสาธารณะเหรอ เป็นไอเดียที่ยอดมากเลย แอมเบอร์ เป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะ
Ha.
พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ
Mhm.
ทอม
Mono.
นายทำอะไรได้บ้างไหม ว้าวใบพัดเฮลิคอปเตอร์ คราวนี้นายทำได้ดีมากทอม เร็วหน่อย วอเตอร์ เบน และเจอรี่ต้องการนาย ดูความอลหม่านตรงนี้สิ ดีนะที่นายทั้งคู่มาที่นี่ได้รวดเร็ว วอเตอร์ เบน เจอรี่ พวกนายเป็นอะไรไหม ล้อของเจอรี่ติดอยู่ ทอม นายต้องช่วยนะ ว้าว ทอม สิ่งประดิษฐ์ของนายมันน่าทึ่งมากเลย
Mm. Mm. Hey.
นายคือฮีโร่ตัวจริง ทำได้ดีมากทอม แต่ดูเหมือนเพื่อนของนายยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะ แอมเบอร์ เธอไม่คิดว่าควรจะปล่อยให้ทอมทำงานกับใบพัดใช่ไหม ระวังด้วยนะ ทำได้ดีมาก แอมเบอร์ ฉันหวังว่าเจอรี่จะดีขึ้นในไม่ช้า เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ทางนั้น โอ้ไม่นะเบน นั่นไม่ใช่ที่ที่นายต้องการจะไปแน่ๆ แอมเบอร์ เธอควรจะลองให้ทอมควบคุมใบพัด ใบพัดหยุดทำงานแล้ว ระวัง นายหยุดมันไม่ได้ใช่ไหมทอม เธอไม่สบายเหรอแอมเบอร์ เธอเป็นหวัดเหรอ เธอต้องการไปตรวจที่โรงพยาบาลด้วยเหมือนกันใช่ไหม เธอเป็นภูมิแพ้ช่วงฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม โอ้ไม่ อาการจามทำให้ใบพัดติดขัด เราจะจับใบพัดยังไง ว้าว นายคิดว่านายจะจับใบพัดด้วยตะข่ายใช่ไหม เกือบแล้ว
Yay!
เย้ จับได้แล้ว
Ha, moto.
นายต้องไม่โมโหนะทอม จำไว้ว่าแอมเบอร์ก็พยายามช่วยเหมือนกัน นายมีสิ่งที่คนอื่นต้องการอยู่เสมอนะทอม พวกนายทั้งคู่พาวอเตอร์ไปโรงพยาบาลนะ พาเบนไปด้วย
Ha ha!
รู้สึกดีขึ้นไหม
Heyo.
ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลืออีกครั้งนะทอม เธอด้วยนะแอมเบอร์สำหรับความช่วยเหลือทั้งหมด คราวหน้าถ้าเป็นภูมิแพ้เธอควรลางานผู้ช่วยฮีโร่บ้างก็ได้นะ